ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ เป็นการซุ่มจับนะคะเอเย่นค้ายาค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน 437 วางแผนปิดล้อมป่าสวนยางนะคะ แล้วก็ไปจับเอเย่นค้ายา เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดเอาไว้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอรู้ว่าถูกซุ่มจับเนี่ยนะคะ ก็ทิ้งรถจักรยานยนต์ แล้วก็โดดลงห้วยหนีเจ้าหน้าที่ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เองก็โอ้โหไม่ลดละความพยายาม
ค่ะ
กระโดดตามไปเหมือนกันค่ะ สามารถจับกลุ่มได้ทันควันเลยนะคะ พร้อมยาบ้า 2 ถุง 400 เม็ดที่โยนทิ้งน้ำนั่นเองค่ะ ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ ทางด้านร้อยตำรวจเอกพิจิตรรักทอง หัวหน้าชุดปฏิบัติการข่าวตำรวจตระเวนชายแดน 437 พร้อมด้วยกำลังนะคะ วางแผนซุ่มจับบริเวณสวนยาง คือมีการข่าวเนี่ยแจ้งมานะคะ ก็เลยไปล้อม แล้วก็ตรวจดูบริเวณดังกล่าวกระทั่งพบชายต้องสงสัยขับรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเข้ามาจอดเอาไว้ค่ะ เจ้าหน้าที่เห็นจึงแสดงตัวเข้าจับกุมนะคะ แต่ว่าชายคนดังกล่าวทิ้งรถจักรยานยนต์แล้ววิ่งหลบหนีก่อนจะกระโดดลงลำห้วยข้างทางค่ะ แต่เจ้าหน้าที่เห็นแบบนั้นก็ไม่ได้ปล่อยผ่านนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็กระโดดตามลงไปเช่นเดียวกัน และสามารถที่จะจับกลุ่มคนร้ายเอาไว้ได้ทันควันค่ะ ทราบชื่อต่อมาก็คือนายอาจนะคะ ชื่อเล่น อายุ 38 ปี ตรวจค้นในตัวพบยาบ้า 2 ถุงด้วยกันค่ะ ประมาณสัก 400 เม็ด ซึ่งบางส่วนเนี่ยก็เสียหายไปแล้วเพราะว่าเปียกน้ำนั่นเองนะคะ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหา 3 ข้อหาหนักก็คือจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภท 1 เมทแอมเฟตามีน โดยการมีไว้เพื่อจำหน่าย เป็นผู้ขับขี่เสพสารเสพติดให้โทษประเภท 1 โดยฝ่าฝืนกฎหมาย และเสพยาเสพติดให้โทษประเภท 1 โดยผิดกฎหมาย จากนั้นนะคะก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.สะเดา เพื่อสอบสวนขยายผลหาต้นตอและเครือข่ายค้ายาบ้าในพื้นที่ต่อไปด้วยค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยบางทีต้องเสี่ยงภัยในการที่ไปตามติดตามไล่ล่าจับกุมตัวคนร้าย
อือหือ
อันนี้เนี่ยเขาก็กระโดดหนีลำห้วยแบบไม่คิดชีวิตนะคะ
ค่ะ
คิดว่าจริงๆแล้วเส้นทางเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเส้นทางที่คนร้ายอาจจะคุ้นเคยเป็นอย่างดี แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจของเราในเมื่อปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ต้องทำหน้าที่ให้ถึงที่สุด ในเมื่อคุณกระโดดหนีตำรวจก็กระโดดตาม แล้วก็สามารถที่จะจับกุมตัวในอาจคนนี้ละค่ะขึ้นมาได้
<laughs>
พร้อมด้วยของกลางก็คือยาบ้า 2 ถุง 400 เม็ด ถึงแม้ว่าบางส่วนเนี่ยจะได้รับความเสียหาย แต่ก็แน่นอนว่า อันนี้เป็นหลักฐานแน่นอนว่าเขาเนี่ยมีการกระทำความผิดจริงนะคะ
ใช่
หลังจากนั้นก็ควบคุมตัวค่ะ ไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองค่ะ
ค่ะจะเรียกว่าเป็นการจับโดยละม่อมไหมอย่างนี้ <laughs> ไม่ได้นะคะก็เอาเป็นว่าก็เป็นความ ตั้งอกตั้งใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ